ไม่แพ้ใครเหมือนกันคนนี้ไม่เสียทีที่เกิดมา โอ้โหดูสิดูหน้ายังไงก็ผู้ชายผู้ชาย กำเกิดเอาไปจับโอ้ยเลือดขึ้นมาด้วยกู เฮ้ยแค่โอ้โหมีด้านข้างบอกมาโคเล่ถ้าไม่รู้ว่าเขาพูดถึงใครเอาไป โอ้โหมันพลาดเดี๋ยวกูโดนแน่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูใหม่ นี่แหละไม่รอดโอ้นี่แหละสบายสบายทิ้งกระป๋องโอ้โหโอ้โห หวานเจ็บเลยนี่ ไหนฮะน้ำตึกติ๊ก ติ๊กติ๊กไอ้เรื่องความธรรมดานะทุก มาสักสองรีมได้ไหม สบายเกินโอ้โหโอ้โห โอ้ยสีเหลืองสีแดงอยู่ด้วยกันนะวันนี้โอ้โหโอ้โห โอเคดำไหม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 โอ้โห หมายตั้งคิดมาตั้งแต่เมื่อวานเหมือนกันครับ ฟันกลางๆให้เพื่อนฟันกลางๆโอ้บอกบอกคนอื่นตอนเขาฟันอย่างนี้ฟันกูนี่ดูดูไอ้นี่ไงเห็นไหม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 นี่เป็นไงเร็วไหมสบายสบายโอ้ยเสียงรับมือกลางๆนะครับ